Companion หนังรัก thriller ที่เต็มไปด้วยเซอร์ไพรส์นี่คือหนังที่พวกเราเนี่ยแทบไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับมันสำหรับ Companion ครับภาพยนตร์ thriller เรื่องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในช่วงต้นปีนี้ จริงๆ มันเป็นมากกว่า thriller ครับแต่ขอไม่บอกแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง เอาจริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยตีตั๋วเข้าไปดูหนังเรื่องนี้ก็คือ เพราะนักแสดงครับ คนแรกที่เตะตาเลยก็คือตั้งแต่โปสเตอร์โซฟี แทชเชอร์ตอนนี้เนี่ยเธอน่าจะได้ชื่อว่าราชินี thriller ไปแล้วครับ แต่ละเรื่องที่เล่นชวนหวีดจริงๆ ผมเนี่ยเพิ่งชมผลงานของเธอไปเมื่อ week ที่แล้ว ในหนังแนว thriller เหมือนกันอย่าง Heretic เล่นดีแล้วก็มีรีวิวจากช่องเราด้วย ใครสนใจก็ไปดูรีวิวได้นะครับ โดดเด่นสุดๆ เรียกว่าโดนเธอตกจนต้องมาตามกันในหนังเรื่องนี้ต่อ อีกคนหนึ่งที่ดึงดูดพวกเราไปดูก็คือแจ็คเควดครับ ถ้าฟังชื่อนี้แล้วงงเปลี่ยนเป็นฮิวอี้จาก The Boys ก็แล้วกันครับ ร้องออกทุกคนแน่นอนสองนักแสดงโปรดมาคู่กันแบบนี้เนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ไปดูไว้ก่อนแล้วกันครับ และบอกเลยว่าคิดไม่ผิดจริงๆ ที่ตัดสินใจไปดูโดยที่ไม่ศึกษาอะไร หนังเรื่องนี้เนี่ยห้ามโดน spoil โดยเด็ดขาดนะครับ trailer เนี่ยถ้าไม่ดูได้เลยก็ยิ่งดี ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็จะใช้แค่ภาพนิ่ง ไม่มีภาพขยับ เพื่อลดโอกาสที่คุณจะถูก spoil จากตัว trailer นะครับ ในกรณีที่คุณยังไม่เคยดู trailer มาก่อนนะครับ ดังนั้นรีวิวนี้จะพยายามหลีกเลี่ยงการเปิดเผยเนื้อหามากที่สุดด้วย เอาแค่ความรู้สึกเวลาดูหนังล้วนๆแล้วกัน เอาละครับ ไปเริ่มกันเลยกับ Companion Review by mheemovie ครับ นี่คือเรื่องราวความรักอันแสนหวานกับสถานการณ์บังเอิญราวฟ้าลิขิตที่ทำให้สองหนุ่มสาวอย่างจอร์จและไอริสได้มาพบกันและตกหลุมรักกันในทันที คนที่ใช่ไม่ต้องใช้เวลา ทั้งคู่คบกันอย่างมีความสุขทุกช่วง moment จนกระทั่งวันหนึ่งณบ้านสุดหรูริมทะเลสาบที่จอร์จได้พาคนรักมาพักผ่อน พร้อมกับทำความรู้จักกลุ่มเพื่อนของเขาไปด้วย ปาร์ตี้ที่ควรจะมีความสุขกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น และมันจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์แสนหวาน ดังฝันของจอร์จและไอริชไปตลอดกาลแต่ว่า มันคืออะไรล่ะ และเรื่องราวจะลงเอยแบบไหนติดตามได้ใน Companion ครับ หากคุณเป็นคอหนังขี้สงสัยดูไปจับสังเกตไปด้วย Companion คือสวรรค์สำหรับคุณเลยครับ ตีตั๋วไปดูแบบไม่ต้องคิดมากได้เลย ปิดคลิปแล้วก็ไปดูได้เลยครับ มันคือหนัง thriller ที่มีการเข่นฆ่า ไล่ล่า ฉากเลือดสาดเล็กน้อย ไม่ถึงกับโหดจนดูไม่ไหวนะครับ แต่ที่โหดจริงๆก็คือพล็อตสถานการณ์และความสัมพันธ์ต่างๆ ของตัวละครครับ โดยเฉพาะคู่ของจอร์จและไอริส ถ้าจะให้บรรยายโดยที่ไม่ spoil ใดๆ ประเด็นดราม่าของ Companion คือการต่อสู้กันระหว่างความรู้สึกและสถานะ เราจะรักกันต่อไปได้ไหม หากแตกต่างกันเหลือเกิน ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โดยที่ไม่ spoil เนาะ ส่วนสำคัญอีกอย่างของหนังเนี่ยเปิดเผยไม่ได้จริงๆครับ ความสนุกของหนังคือการเซอร์ไพรส์ดังนั้น อีกครั้งนะครับ ถ้าฟังมาแค่นี้แล้วรู้สึกว่าน่าดู ปิดคลิปแล้วก็ไปดูได้เลย หากยังไม่พอไปกันต่อครับ ซึ่งไอความเซอร์ไพรส์เนี่ยระหว่างทางก็จะมีการโยนขนมปังให้เราติดตามไปเรื่อยๆครับ ส่วนนี้นี่แหละที่คนชอบสังเกตแล้วก็คิดตามจะสนุกกับหนังมากๆครับ หนังเปิดโอกาสให้เราจับผิด ตั้งข้อสงสัยได้อย่างเต็มที่ เขาคิดเอาไว้หมดแล้วครับว่าให้เราเนี่ยเดินตามเบาะแสไปจนกว่าจะตกหลุมพรางที่เขาขุดหลุมมาไว้ จุดนี้แหละครับที่มันจะค่อยๆ ให้คำตอบที่คุณสงสัยเอง ซึ่งเราชอบ Companion มากครับตรงที่เวลาเคลียร์ประเด็นไหนก็จะเคลียร์ได้อย่างชัดเจน และก็ไม่ได้ทำให้มันง่ายดายเลยนะครับ หนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้กันระหว่าง 2 ประเด็น ทุกแง่มุมที่คุณคิดได้ ได้ถกเถียงกันอย่างเต็มที่ผ่านฉากในภาพยนตร์ อีกหนึ่งเสน่ห์ของการดูหนังความสัมพันธ์แบบนี้คือการได้เห็นธาตุแท้ของใจคนครับ เปลี่ยนไปมาได้ตลอดเวลาตามสถานการณ์นี่แหละ หนังยังลากยาวไปจนสุดทางครับ ส่งมอบบทสรุปที่เรียกได้ว่าถึงใจให้กับคนดู ฉากของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ขั้นโหดในแง่ของงานภาพ แต่มันยอดเยี่ยมในด้านของอารมณ์ครับ ยิ่งถ้าเราขยันเก็บเบาะแสระหว่างทางที่เขาทิ้งเอาไว้ด้วย จะยิ่งรู้สึกอินกับหนังมากขึ้นไปอีก รีวิวครั้งนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันนามธรรมสุดๆครับ อย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องการจะเปิดเผยเนื้อหาใดๆทั้งสิ้น จริงๆ ถ้าพูดกันในส่วนของความสนุกในการรับชมด้วยแล้ว มันส่งมอบความสนุกให้กับเราได้อย่างไม่มีปัญหาครับ แม้ว่าจะด้วยข้อจำกัดบางประการ การไล่ล่าของ Companion นั้นอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นถึงขั้นลุ้นระทึก แต่มันจะชวนให้ใคร่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปกันแน่ ทุกตัวละครที่อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าตกกระไดพลอยโจร เมื่อทำความผิดหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามครับ ถูกสถานการณ์บีบคั้นให้ต้องทำความผิดที่ใหญ่กว่าซ้ำไปเรื่อยๆ หนังเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่า โอ้ย ชิบหายแล้ว เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมันยังมีอีกเหรอ ไปตลอดทั้งเรื่องครับ มันคือการถลำลึกอย่างแท้จริง จนชวนสงสัยเลยแหละครับว่ามันจะไปจบที่จุดไหนกันแน่ และด้วยความที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นระหว่างคู่รักด้วย ความลุ้นของมันก็ยิ่งคูณ 2 กันไปเลยทีเดียวครับ confirm ว่าไม่ระทึกแต่ลุ้นตัวเหนียวกันอย่างแน่นอน มาพูดถึงการแสดงนิดหน่อยก็แล้วกันครับ ต้องบอกว่าไม่มีใครโดดเด่นกว่าใครจนถึงขั้นแบกหนังได้นะครับ แต่นี่คือการแสดงที่ยอดเยี่ยมของโซฟี แทชเชอร์อย่างแน่นอนครับ ไม่รู้ทำไมนะครับ เธอดูเหมาะกับบททั้งหวานทั้งแข็งแบบนี้มากๆ สวยไปพร้อมๆกับหน้าหวาดหวั่น ความท้าทายมันอยู่ที่สายตาของเธออย่างเห็นได้ชัดครับ เหมาะกับหนังอะไรแบบนี้มาก และก็เชื่อว่าจะมีงานแสดงรอเธออยู่อีกมากเป็นแน่ ส่วนแจ็คพี่แกก็ยังรับบทเป็นแฟนหนุ่มอีหยังวะได้อย่างไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ เหมือนจะกลายเป็นภาพจำไปแล้วนะครับ เอาเป็นว่าใครเคยเห็นพี่แกใน The Boys เป็นยังไง ในเรื่องนี้ก็เป็นแบบนั้นเลยแหละ ภาพจำนี้สงสัยจะลบได้ยากซะแล้วล่ะครับ สรุปแบบนี้แล้วกันครับ Companion คือภาพยนตร์ชั้นยอดอย่างไม่ต้องสงสัย การกำกับที่รัดกุม ควบคุมอารมณ์คนดูได้อย่างแม่นยำ มีความเป็นหนังยุคใหม่อย่างชัดเจน แม้ประเด็นของมันอาจจะไม่ได้ถือว่าสดใหม่อะไรมากมาย แต่เป็นการจับมารวมกันและผสมมันได้อย่างยอดเยี่ยม หยอดลูกเล่นด้านอารมณ์เข้าไป มันก็เลยเพลินจนหยุดดูไม่ได้ และก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงจริงๆ เอาจริงๆอยากพูดเยอะกว่านี้มากๆเลยนะครับ แต่อรรถรสของหนังเรื่องนี้จะหายไปเลยจริงๆ เอาเป็นว่าไม่ต้องดู trailer หรือว่าอะไรทั้งนั้นครับ เข้าโรงไปเซอร์ไพรส์ด้วยตัวคุณเองดีที่สุด 8.2 เต็ม 10 จากmheemovieให้กับหนังเรื่องนี้ จริงๆแล้วรู้สึกว่ามันสนุกดูง่ายแล้วก็เพลินกว่า Heretic ในสัปดาห์ที่แล้วอีกนะครับ พลังของนักแสดงรุ่นใหม่เนี่ยจะสู้ชั้นเชิงป่าฮิวก็คงจะไม่ได้ครับ เลยต้องถอยออกมาหน่อย แต่คุ้มค่ากับการเสียเงินเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์แน่นอน เอาจริงๆ ใครที่ดูโปสเตอร์แล้วรู้สึกว่าโดนน้องโซฟีตกอันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ แล้วก็ขอย้ำนี่คือหนังที่ห้ามโดน spoil โดยเด็ดขาดสำคัญมากครับ แต่เช่นเคยนะครับสิบปากว่าหรือจะเท่าตาเห็นสนุกแค่ไหนหนังดีหรือเปล่าไม่มีใครตอบได้ นอกจากตาและตัวของคุณเอง พิสูจน์ได้แล้ววันนี้กับ Companion ฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ